ตอบมั่วซะมั้งเนี่ย <laughs> ชอบครับชอบครับ
อุ๊ยไม่มั่ว อ่า
จริงๆแล้วชอบครับ
อ่ะ
เอ้ย
โอเค
<chuckles>
วันหยุดสงกรานต์สั่งให้มาทำงานได้เหรอ Lawเคลียร์5วินาที EP นี้นะคะพลอยมีแขกรับเชิญที่พิเศษสุดๆเลย เพราะว่าเขาเป็นหนุ่มหล่อนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของร้านกาแฟด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณเอ็มแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับผมเอ็มครับ เป็นเจ้าของร้านบาบาคอฟฟี่ครับ แล้วก็เป็นนักร้องนำวง Last Chance ครับ
ที่สำคัญคือร้องเพลงเพราะมากๆนะคะร้องเพราะทุกเพลงด้วย
โอ้ยขอบคุณครับ
โอเค
<chuckles>
วันนี้พลอยจะมีคำถามกฎหมายแรงงานนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องวันหยุดตามประเพณี
ครับ
ซึ่งจริงๆเนี่ยร้านขายอาหารร้านขายเครื่องดื่มมันจะมีกฎหมายแรงงาน
ครับ
ซึ่งแยกไปนิดนึงมีความแตกต่างกัน ก็เลยอยากจะมาถามคุณเอ็มในฐานะที่เป็นเจ้าของร้านกาแฟ ซึ่งมีที่นั่งกินในร้านด้วย มันเกี่ยวข้องกับกฎหมายนี้โดยตรง
ครับ ได้ครับ
ให้เวลาตอบข้อละ5วินาทีนะคะ
สงสัยจะตอบมั่วซะมั้งเนี่ย <laughs> ได้ครับ
อุ๊ยไม่มั่ว โอเคนะคะ
โอเคครับ
เริ่มเลยนะคะ
ได้ครับ
ข้อ 1 วันหยุดสงกรานต์ธุรกิจร้านอาหารเครื่องดื่ม สั่งลูกจ้างมาทำงานผิดกฎหมายไหม A ผิดเพราะเป็นสิทธิ์วันหยุดของลูกจ้าง B ไม่ผิดเพราะลูกจ้างยินยอม
โอ้โห <chuckles> ไม่ผิดเพราะลูกจ้างยินยอม ก็ได้มั้งครับ
ถูกต้อง เห็นไหมบอกแล้วว่าตอบได้
<laughs> ก็มัน ถ้ามัน
<laughs>
ถ้าผิดมันก็ถ้าลูกจ้างยินยอมก็ไม่น่าผิดมั้งครับใช่
โอเค แต่จริงๆคำตอบข้อนี้ถูกต้องนะคะ
อ่า
ก็ด้วยความที่งานที่เป็นร้านอาหารร้านเครื่องดื่มที่มีที่นั่งกินในร้านด้วยนะคะ เป็นลักษณะงานที่กำหนดในกฎกระทรวง ซึ่งตามกฎหมายเนี่ย ถ้าเป็นวันหยุดตามประเพณี สามารถสั่งให้ลูกจ้างมาทำงานได้ แล้วก็ตกลงกับลูกจ้างได้ว่า
อืม
เธอมาทำงานในวันหยุดตามประเพณีอย่างวันหยุดสงกรานต์เงี้ยค่ะ จะจ่ายเป็นค่าจ้าง
ครับ
เป็นค่าทำงานในวันหยุดแทน หรือว่าจะให้ไปหยุดวันอื่นชดเชยแทนได้
อืม
นายจ้างลูกจ้างตกลงกันได้ แต่จะกำหนดว่าเฉพาะงานที่กำหนดในกฎกระทรวงเท่านั้น เช่น งานขนส่ง งานโรงแรม งานร้านอาหารและเครื่องดื่ม วงเล็บว่าต้องนั่งกินในร้านนะ แล้วก็งานในป่า งานในที่ธุรกันดาร หรืองานอะไรก็ตามที่ต้องทำติดต่อกัน ถ้าหยุดจะเสียหายแก่งาน จะตกลงแบบนี้ได้ แต่ถ้าเป็นงานที่นอกเหนือไปจากเนี้ย ตกลงกันไม่ได้นะ ถ้านายจ้างบอกว่าวันสงกรานต์เป็นวันหยุดตามประเพณีแล้วก็ต้องให้ลูกจ้างหยุดทำงาน แล้วก็จ่ายค่าจ้างให้ตามปกติด้วยคำตอบข้อนี้คุณเอ็มตอบถูกนะ
รอดไปหนึ่งข้อ <laughs>
เย่ ข้อ 2 นะคะ สั่งให้ทำงานล่วงเวลาในวันสงกรานต์ต้องได้ค่า OT เท่าไหร่ ถ้าเป็นกรณีที่ลูกจ้างได้หยุดวันอื่นชดเชยแทน ก็คือเขาตกลงกันแล้วว่าให้มาทำงานในวันหยุดตามประเพณีนะ
ครับ
แล้วลูกจ้างก็ตกลงจะไปหยุดวันอื่นชดเชยแทนแล้ว แต่ไอวันสงกรานต์ที่มาทำงานเนี่ยมีการทำงานล่วงเวลาด้วย ต้องได้ OT เท่าไหร่ เป็นกรณีของธุรกิจร้านอาหารเครื่องดื่มเหมือนเดิม
ครับ
A 1.5 เท่าของค่าจ้างต่อชั่วโมง วงเล็บว่ามันคือค่า OT ที่จ่ายให้เท่ากับวันทำงานปกติ
อืม
B 3 เท่าของค่าจ้างต่อชั่วโมง อันนี้จะเป็นค่าล่วงเวลาสำหรับที่จ่ายในวันหยุด
ผมว่าข้อ B ครับ ถ้าเป็น 1.5 มันน่าจะเป็นวันหยุดปกติหรือเปล่าอันนี้มันเป็นเทศกาลไม่แน่ใจนะ
ค่ะ
ผมว่าข้อ B ข้อ3ไอ้ยข้อ2ไอ้ยข้อ B
ข้อ B 3 เท่านะคะ
<laughs> ใช่ครับ
อุ๊ยข้อนี้ผิดอ่ะ
อ้าเสียใจอ่ะ
<laughs> โอ้เสียใจโอเคไม่เป็นไรแต่เข้าใจว่าเรื่องนี้หลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะคะอย่างที่พลอยบอกไปว่ามันเป็นการที่ลูกจ้างเขาตกลงกับนายจ้างโดยการมาทำงานในวันหยุดตามประเพณีเนาะแต่ตกลงว่าจะไปหยุดวันอื่นชดเชยแทนดังนั้นกรณีที่มาทำงานในวันหยุดสงกรานต์มันจะเท่ากับเป็นการทำงานในวันทำงานปกติเลยเพราะเขาได้ไปหยุดวันอื่นชดเชยแทนแล้วไงคะดังนั้นการที่ทำงานล่วงเวลาในวันนั้นซึ่งเป็นวันสงกรานต์ได้เป็นค่า
อืม
OT
อ่าฮะ
เท่ากับในเรทวันทำงานปกตินั่นคือ 1.5 เท่าของค่าจ้างต่อชั่วโมงค่ะ
1.5 เท่า โอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> เรียบร้อย
ค่ะเฮ้ยแต่เมื่อกี้ลืมพูดไปอ่ะอีกนิดนึงคือข้อ2เมื่อกี้นะคะคือเป็นกรณีที่ลูกจ้างขอเป็นหยุดวันอื่นชดเชยแทนเนาะแต่ถ้าลูกจ้างเขาตกลงกับนายจ้างว่ารับเป็นค่าทำงานในวันหยุดแทนอะแล้ววันนั้นอะไอ้วันสงกรานต์สั่งให้ทำงานล่วงเวลาก็จะได้เป็น3เท่านะเท่ากับค่าล่วงเวลาในวันหยุดใช่อันนี้เธอไปเติมข้อ2เมื่อกี้นะคะโอเคมาต่อกันที่ข้อ3ต่อเลยต่อเลย
ว่า โอเค
วันที่16เมษาสั่งให้มาทำงานผิดกฎหมายไหม A ผิดเพราะเป็นวันหยุดชดเชยตามปฏิทิน B ผิดเพราะกำหนดวันที่13เมษาเป็นวันหยุดตามประเพณี
ข้อหนึ่งครับ
ข้อไหน ข้อ1ใช่ไหมคะ
<laughs> ผิดแย่เลยแย่เลย
<laughs> ผิด เพราะไม่เป็นหยุดชดเชยตามปฏิทิน ใช่ผิดอ่ะ
น่าหนาว่าแล้ว
โอเค เนื่องจากว่าตามพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา 29 เนี่ยกำหนดไว้ว่านายจ้างจะต้องกำหนดวันหยุดตามประเพณีให้กี่วันนะอันนี้พอรู้ไหม
ไม่รู้เลยครับ
13 วันทำงานต่อปี
อ่า
โดยรวมวันแรงงานแห่งชาติเข้าไปด้วย ทีนี้ถ้านายจ้างกำหนดวันที่ 13 เป็นวันหยุดตามประเพณี ซึ่งมันตรงกับวันหยุดประจำสัปดาห์ นั่นแปลว่ากฎหมายกำหนดว่าเมื่อวันหยุดตามประเพณีตรงกับวันหยุดประจำสัปดาห์และเป็นวันอาทิตย์ คุณจะต้องชดเชยวันทำงานวันถัดไป
อืม
นั่นคือวันที่ 16 ใช่ ดังนั้น <laughs> เมื่อกำหนดวันที่ 13 แล้ววันที่ 16 ก็จะต้องชดเชยแต่ถ้าเป็นกรณีที่วันที่
โอเค
13 นายจ้างไม่ได้กำหนดให้เป็นวันหยุดตามประเพณี วันที่ 16 ก็ไม่ต้องชดเชย
อืม
ฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าปฏิทิน
ครับ
ขึ้นไว้ว่ายังไง ใช่อยู่ที่ว่านายจ้างกำหนดวันหยุดตามประเพณีหรือเปล่าแค่นั้นเอง
โอเค ครับ
ค่ะ ไม่เป็นไร
ความรู้เพิ่มเติมความรู้เพิ่มเติม
ดื่มกาแฟก่อนไหม
<laughs>
นี่จะบอกว่ากาแฟอร่อยมากนะคะ อันนี้นิดนึง อันนี้เมนู เอส บานาน่า
ครับ
เป็นเอสเปรสโซ่บวกกับ banana นะคะ เป็นอะไรที่อร่อยมาก ฟินมากโอเค
ฟินมาก
ใช่
อันนี้จริงๆดื่มแก้เขินอยู่นะ
เอ้ย ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราต่อข้อ4กันเลย
<laughs> ครับ ได้เลย
ค่ะ ข้อ4นะคะ วันที่ 13 เมษายนนายจ้างกำหนดให้ลูกจ้างใช้สิทธิ์ลาพักร้อนได้ไหม A ได้ เพราะไม่ได้กำหนดวันที่ 13 เป็นวันหยุดตามประเพณี B ไม่ได้ เพราะลูกจ้างไม่ยินยอม
อัน B ก็ได้ครับ B ไม่ได้เพราะลูกจ้างไม่ยินยอม
โอเค ข้อนี้ผิดนะครับผม
อีกแล้ว <laughs>
ข้อนี้ผิดนะ
อ่าฮะ
เนื่องจากว่าสิทธิ์ลาพักร้อนตามมาตรา
ครับ
30 เนี่ย นายจ้างสามารถกำหนดวันให้ลูกจ้างใช้วันลาพักร้อนได้ คือเขามีสิทธิ์ที่จะกำหนดวันให้เราได้เลย
อืม ครับ
ดังนั้นถ้าวันที่ข้อ A เนี่ยพลอยบอกว่ากำหนดได้เพราะไม่ได้กำหนดวันที่ 13 เป็นวันหยุดตามประเพณีเขาก็เลยเอามากำหนดเป็นวันลาพักร้อนได้
อือฮึ อ๋อเป็นวันลาพักร้อน
แต่ถ้าสมมติว่านายจ้างกำหนดวันที่ 13 เป็นวันหยุดตามประเพณีแล้ว เขาจะมาซ้ำให้เป็นเวลาพักร้อนอีกไม่ได้นะใช่
ไม่ได้
ดังนั้นคำตอบมันก็เลยจะเป็นข้อ A แล้วก็สิทธิ์ลาพักร้อนเนี่ย ถ้านายจ้างกำหนดให้เราหยุดวันนี้ละ ลูกจ้างไม่ยินยอมไม่ได้นะ ใช่ หรือถ้าคุณไม่ยินยอมแล้วคุณมาทำงานของคุณเองก็เหนื่อยฟรี
อ๋อ เหมือนคุยกันตั้งแต่แรกแล้วประมาณนั้นใช่ไหม
<laughs> ประมาณนั้นคือนายจ้างอ่ะเอาเรียกง่ายๆว่าบังคับให้หยุดได้เลย
อ่าฮะ ครับ
กำหนดเวลาพักร้อนให้ได้เลย
อืม
ใช่ค่ะ แต่ย้ำนะว่าเอามาแทนกันไม่ได้นะคะ ถ้านายจ้างกำหนดวันที่ 13 เป็นวันหยุดตามประเพณีแล้ว ก็ต้องตามประเพณีจะไปตัดวันลาพักร้อนลูกจ้างอีกไม่ได้ เอาต้องอย่างใดอย่างหนึ่ง
ครับ
เท่านั้น ใช่ค่ะ
ดีใช่ครับ รับทราบครับ
<laughs> เอ็นดูมาก ข้อ 5 สั่งให้ลูกจ้างลาโดยไม่รับค่าจ้าง หยุดงานด้วยแล้วก็ไม่ได้เงินด้วยนะคะ ในวันที่ 17-18 เมษายน ผิดกฎหมายไหม A ไม่ผิด เพราะเป็นสิทธิ์ของนายจ้าง B ไม่ผิด เพราะลูกจ้างยินยอม
<laughs> สิทธิ์ของเจ้าของร้าน ข้อ B ครับไม่ผิดเพราะ ลูกจ้างยินยอมครับ
ถูกต้องนะคะผม เย้ข้อสุด
<laughs> มันต้องมีสักข้อแหละ
คืออย่างนี้ค่ะ สิทธิ์การลาโดยไม่รับค่าจ้างเนี่ย เป็นสิทธิ์ที่จะต้องตกลงยินยอมด้วยกันทั้งสองฝ่าย
<laughs> ครับ
ดังนั้นถ้าลูกจ้างยินยอม
อือฮึ
เนื่องจากวันที่ 17-18 เนี่ย มันต่อจากวันหยุดชดเชยวันที่ 16 บางคนอาจจะลาต่อเลย เพราะว่า 19 คือวันเสาร์
ครับ
ก็เท่ากับว่าสงกรานต์เนี่ยหยุดยาวทั้งอาทิตย์เลย
หยุดยาวเลย
ใช่ ดังนั้นถ้านายจ้างบอกว่าอ่ะจะลาก็ได้นะ แต่เป็นลาด้วยไม่รับค่าจ้าง เธอโอเคไหมอ่ะโอเคได้ คือฉันอยากจะหยุดไง
ครับ
อันนี้สามารถทำได้ ดังนั้นข้อ B บอกไม่ผิดเพราะลูกจ้างยินยอมเนี่ยจึงตอบแบบนี้ได้ แต่ถ้าลูกจ้างเขาไม่ยินยอม อันนี้นายจ้างจะทำฝ่ายเดียวไม่ได้นายจ้างจะยัดเยียดบังคับว่าเธอ
ครับ
17-18 เธอต้องลาโดยการไม่รับค่าจ้างแบบนี้นายจ้างทำไม่ได้นะคะ
ครับ
หรือยกเว้นนิดนึง
<laughs>
17-18 นายจ้างกำหนดให้เป็นใช้สิทธิ์วันลาพักร้อน
อือฮึ
อันนี้ทำได้ไหมคะ
ยังไงนะครับ
ถ้า 17-18 นายจ้างกำหนดให้เป็นลูกจ้างใช้สิทธิ์ลาพักร้อนแทนอย่างนี้ได้ไหมคะ
ผมว่าได้แน่เลย
ข้อเมื่อกี้ไงบอกไปว่านายจ้างกำหนดให้ได้
อ่าฮะ ใช่กำหนดให้ได้แหละ
ถ้าสมมติว่าเป็นกรณีที่นายจ้างไม่สามารถบอกกับลูกจ้างให้ใช้เป็นสิทธิ์ลาโดยไม่รับค่าจ้างได้เนี่ยแล้วลูกจ้างเขายังมีสิทธิ์ในวันลาพักร้อนเหลืออยู่นายจ้างก็สามารถบอกให้ลูกจ้างใช้เป็นสิทธิ์ลาพักร้อนแทนได้เช่นเดียวกัน
ครับ
ใช่ค่ะ
หยุดยาวช่ำเลย
ใช่ยาวฉ่ำ
<laughs>
นิดนึงค่ะคุณเอ็มทีนี้มันจะมีกรณีที่ถ้านายจ้างหลายที่อาจจะเข้าใจผิดเนาะนายจ้างบังคับให้เป็นหยุดโดยไม่รับค่าจ้างแล้วลูกจ้างไม่ได้ยินยอมนะ
ครับ อือฮึ
แล้วก็บอกว่าให้หยุดให้หยุด แล้วก็ไม่จ่ายค่าจ้างเนี่ย ลูกจ้างสามารถไปเรียกเงินคืนย้อนหลังได้
อ๋อ
ภายใน 2 ปี แจ้งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะ ใครที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ ซึ่งนายจ้างจะต้องจ่ายค่าจ้างที่เขาหักเราไปวันนั้นที่เขาไม่จ่ายเราอะไอ้2วันนั้นอะจ่ายให้ครบด้วย
อือฮึ
แล้วก็ดอกเบี้ย 15% ต่อปี
อืม
รวมไปถึงถ้าจงใจไม่จ่ายโดยไม่มีเหตุอันควร มีค่าปรับอีก 720% ต่อปีด้วย
720%
720% ต่อปีใช่ค่ะ มันคือ 15% ทุกๆ 7 วันถ้า 1 ปีคือ
ครับ
720% เป็นยังไงบ้างคุณเอม
ผิดฉ่ำเลยครับ <laughs>
ไม่เป็นไร ก็ถือว่าตอบถูกเยอะนะถ้า
อา 2 ข้อ
ใช่
ก็ดีครับว่าก็ถือว่าปรับความเข้าใจ
มีความรู้สึกยังไงบ้าง
อา
คือพอแบบได้รู้ว่ากฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของถ้าเป็นกรณีธุรกิจร้านอาหารร้านเครื่องดื่มที่มันมีความแบบไม่เหมือนข้ออื่นๆ ข้อธุรกิจทั่วไปอะค่ะ
ก็จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ดูเรื่องรายละเอียดทางเรื่องกฎหมายอันนี้แบบ
อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยแบบลึกๆอะจริงๆก็แค่เพราะมันยังไม่ได้เกิดขึ้นด้วยแหละอาจจะยังไม่ได้มีพนักงานหรืออะไรเงี้ยอาจจะปกติก็จะยืน
ค่ะ อ่า อ่า ปกติก็หยุดอยู่แล้วใช่ไหมร้านคุณเอ็ม
หลัก ใช่หยุดเองอะไรเงี้ยบางทีแบบ
ค่ะ <chuckles> หยุดเองด้วย
เออ <laughs> เออ
เดี๋ยวนะหยุดเองด้วย <chuckles>
หยุดเองแบบไม่ปกติแล้วคือไม่ได้มีการจ้างยังไม่ได้มีการจ้างเอางี้ดีกว่าก็เลยยังไม่ได้แบบศึกษาเรื่องพวกนี้มา
อ่า อืม อืม
ใช่
ชอบไหมคะ พอมาออกรายการนี้
โอเคครับ <chuckles>
อ๋ออันนี้เหมือนโดนบังคับตอบ
ถูกแบบ2 ข้อ
ช่วยตอบว่าชอบหน่อย
<laughs> ชอบครับชอบครับ
อ่า <laughs> อ่ะ
จริงๆแล้วชอบครับ เออ
โอเค
<chuckles>
แล้วก็นิดนึงจะบอกว่าร้านคุณเอ็มเนี่ยมีขนมอันนี้
ครับ อ๋อ Truffle Truffle
คอฟเฟิล คุณเอ็มทำเอง คิดสูตรเองเลย
จริงๆแล้วผมไม่ได้ทำเองครับไปรับเขามาอีกทีหนึ่ง
อืม อ๋อไม่แต่ว่าก็เป็นคน
ใช่ แต่เป็นคนทำ
ทำเอง
ทำแต่ว่าไปรับวัตถุดิบมาใช่แต่มาทำทาง
แล้วสูตรก็คือเป็นสูตรของทางโน้น
ทางนู้นใช่
อุ้ยแต่ว่าอร่อยมาก อันนี้อยากให้ ทางทีมงาน คือถ้าบอกว่าให้พลอยกินแล้วก็ให้คอมเมนต์เนี่ยก็จะหาว่าแบบ bias ไง
อา
เขาข้างคุณเอ็มอีก วันนี้ให้
ไอ้
น้องมีนมาค่ะ
หรือให้ผมกินโชว์ก็ได้นะผมบอกอร่อยให้
เนี่ยไม่ได้ไงต้อง
<laughs> หยอกหยอกหยอก
ทุกคน เดี๋ยวนะ สามารถเดินไปได้เลยไหม คือเราเอาแบบฟรีสไตล์เลยนะ ได้ปะ
ฮะ
แหมเธอก็
ยกกล้องเหรอ
ไม่ต้องก็อย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อ
ไม่จะบอกว่าอร่อยมากจริงๆ คือ ถ้าใครอยู่แถวนี้
อะฮะ
ตึกทัศนียาก็
อาใช่ใช่ใช่
ค่ะให้มาที่ชั้น 14 นะคะ บานาน่าซาว
ใช่ ขอบคุณครับ
อร่อยครับ
อร่อย อร่อยมาก
อาจจะแวะ เขาเรียกอะไรแวะมาทักทายได้อาแวะมาทักทายได้บางทีก็ บางครั้งถ้าแอบมา
แอบมา
อาจจะได้ยินเสียงโหวกเหวกโวยวายร้องเพลงลั่นตึกอะไรเงี้ยเออ
เป็นสไตล์หรอ
เออสไตล์ <chuckles>
<chuckles>
เออ
ใช่อร่อยมากค่ะแล้วก็
ขอบคุณครับ
มีทำเพลงด้วยตอนนี้
ใช่ทำเพลงครับก็ตอนนี้ก็มีช่องยูทูบชื่อวง Last Chance นะครับ ก็จะมีผลงานเพลงอยู่ประมาณ3ก็มีหลายๆอยู่ครับ
อืม
มีประมาณสัก4เพลงครับ ถ้าจำไม่ผิด
อืม
ใช่ ก็จะมีเพลงแม่งามช้อยวิ่งถอยหลัง
แม่งามช้อยตัวเจ้าช่างหอมในดินแดนนี้ไม่มีใครที่ทางงดงามอย่างเจ้าเอ๋ย
เกี่ยวกับความรักแล้วก็
อืม
หลายๆเพลงนะครับทำในช่องนั้นมันมีเพลงที่ทำมาแล้วแต่จำชื่อเพลงไม่ได้เออมันอาจจะหลายๆเพลง
ค่ะ อ๋ออุ๊ย เดี๋ยวนะเพลงของตัวเองเนี่ยจำชื่อไม่ได้ด้วย
เออใช่
ได้อยู่เหรอ
มันตื่นเต้นอ่ะเออ
อ๋อ โอเค
เออ ตื่นเต้นพูดไม่ถูก
มี TikTok ส่วนตัวที่ cover เพลงด้วยใช่ไหม
มีครับ
ชื่อ TikTok อะไรนะคะ
อื้อฮือจำไม่ได้อะแป๊บหนึ่งได้ไหมอะ
<chuckles> เดี๋ยวพลอย <chuckles> ไปหาเดี๋ยวพลอยไปหาแล้วก็เดี๋ยวเอาขึ้นนี่เลย
<laughs> เออ
โอเค
ได้
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณเอ็มมากๆขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญของพลอย
โอ๊ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ โอ๊ยผมดีใจขอขอบคุณเช่นกันที่เชิญมาอาจจะ
ค่ะ ค่ะเผื่อครั้งหน้ามาอีกได้ไหม
ตอบผิดตอบถูก <laughs> ได้ยินดีครับยินดีครับจริงๆเราก็ไม่ใช่คนใกล้เอ๊ยไม่ใช่คนไกลกันสักเท่าไร
ได้ไหมโอเค ไม่ใช่คนไกล
เออไม่ใช่คนไกลกันเลย
สรุปใกล้หรือไกล
ไม่ใช่คนไกลกันสักเท่าไรเออ
โอเคก็ขอฝากบาบานะคะแล้วก็มีบานาน่าซาวด้วยอันนี้
ครับ อาใช่ๆๆครับ
ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วแล้วก็ วง
วง Last Chance ครับ
แล้วก็ TikTok ส่วนตัวคุณเอ็มใครอยากฟังเพลงเพราะๆนะคะการันตีว่าเพราะทุกเพลงพลอยชอบทุกเพลงเลย
ใช่ โอ้ ขอบคุณครับ
ขนมคอฟเฟิลด้วยแล้วก็ขอติดตามไม่ใช่ขอฝากติดตาม Lawเคลียร์5วินาทีด้วยนะคะกฎหมายแรงงานภายใน5วินาทีหรือใครอยากจะให้พลอยคุยเรื่องกฎหมายแรงงานเรื่องไหนบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลย EP หน้าพลอยจะมีแขกรับเชิญคนไหนอีกก็ขอฝากติดตามด้วยนะคะ